สวัสดีครับ
เฮ้ยปากยังไม่แดงเลยวันนี้
เริ่มไหมนะ ทองขนาดนั้นละ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไป ทำคอนเทนต์ที่ เจริญกรุง ดูดูดู costume ของพวกเราวันนี้ ก็เดี๋ยวเราก็จะ
บอกทางก่อน
ไม่ใช่ดูเดี๋ยวเจอกันทุกคน
มันต้องข้ามข้ามฟากไม่ใช่หรอ มันอยู่แถวแถวเตาปูน
ใช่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 
ไม่ได้แถวแล้วมันอยู่เตาปูนเลยมันลง
มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละไม่ได้ไกล
มันลงเตาปูนเลยแล้วก็นั่งบินไป
เดี๋ยวขอทานดูก่อน เอาใหม่เอาใหม่
ไม่จำเป็นค่ะ
วันนี้นะคะ อันนี้ก็คือกระเป๋านะคะ ที่เราจะพกไปซึ่ง มีของเยอะมากไม่ใช่แค่ของเราคนเดียวนะ มีของทุกคน ซึ่งวันนี้
อีกเก้าร้อยเมตร กลับรถ
คะ นะคะ
นานนาน
โชเฟอร์ซิ่งมากค่ะ ไม่รู้จะซิ่งไปไหน อ่า เราก็จะใช้กระจกนะคะของ ทเวนตี้ Wendy เขาไม่ได้สปอนนะคะ แต่ก็ไม่ต้องเข้าค่ะว่ารีวิวไม่เป็น
อุ้ย
ไม่ต้องเข้าค่ะ
นี่นะคะ ใช่ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยจัง กูไม่กล้าถามแบบนี้ <laughs> โชเฟอร์ซิ่งเกิน อุ๊ย
ของแท้ครับ พอแล้วเดี๋ยวเจอกัน อืม ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราก็ถึงกันที่
มึงคนเยอะมากเลยเราไปอยู่ฝั่งนู้นก่อนหรอไหม
เจริญกรุงแล้วจ้า
เราถึงที่
เออไปไหนไม่เราต้องไปคาเฟ่ก่อนเพราะว่าคาเฟ่
ไปฝั่งไหน ใช่คาเฟ่จะปิดหกโมง เราจะ เราถึงเจริญกรุงสามสิบแล้วเราก็เราจะไปคาเฟ่ร้านแข่งลงเตียม ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแล้วนะฮะ
โมพามาร้านที่คนเยอะมาก
คน คนเยอะมาก
ทุกคนคนเยอะมาก
แต่แม่
เรา
คนเยอะจริงทุกคน นี่ตรงนี้ก็แสงสวย
มากาแฟ
เฮ้ย ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้
แข่งลงเตียม
ไม่ วันนี้มากับแฟนแต่ว่าแฟน
ชอบ ตอนนี้แอบดูคนอื่น
เพราะว่าอะไรปะแต่เพราะว่าแฟนฉันชอบคนอื่นอยู่ตอนเนี้ยชอบผัว
น่ารัก
อืม
เขารักผัวเขาใช่ไหม
กูอ้วนๆในกล้อง
คนเป็นล้าน
ลูกลองไหม
รถรถ
รถรถ ทุกคนครับตอนนี้เรา
ดีนะ อยากถ่ายเอ่อธีมวาเลนไทน์แต่ว่าเอาชุดมาชุดเดียวอะ
เรามาดูก่อนไหมว่าเราจะถ่ายมุมไหน
บางคนทะเลาะกัน
ฮะ
เมื่อกี้มีคนทะเลาะกัน
ผม ผมตกแล้วนะ สวัสดีค่ะ
วันเนี้ยมีแต่ เรา วาย ทู เค อีโบทก็เลยยืนเคด้วย
เฮ้ย เสียวเพราะมันจะทำให้เราเสียว
พอมันเสี่ยวเกิน
เจอแต่อะไรก็ไม่รู้เสียวเสียว
วันนี้เสี่ยวมาก
เฮ้ยเขาปิดหรือเปล่า เฮ้ยเขาไม่ปิด
มึงจะไม่เอามึงเข้าไปไม่อยากเข้าไปมึงเข้าไปคนเดียวแล้วกัน
เฮ้ยให้กูไปถ่ายไง
เข้าไปได้
เยต้า
วิวิวิ
พนักงาน อย่าล้อเล่นกับระบบ
จะตายห่าให้ได้เลย
ทุกคนครับเมื่อกี้เราเกือบจะ มันหมด location แถวนี้แล้ววะ